สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับชะลอมกันนะคะ เราจะใช้ริบบิ้น ขนาด เก้า มิลนะคะ แบ่งเป็น เก้า มิล ใช้ริบบิ้นเบอร์สองแบ่งเป็น เก้า มิลค่ะ ตัดความยาว สามสิบ เซนนะคะ สองเส้น และ สิบแปด เซน สิบสอง เส้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้พับครึ่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาเส้นที่ยาว สามสิบ เซนตั้งไว้ก่อนนะคะ และตามด้วยเส้นที่ยาว สิบแปด เซนคล้องเข้า ต่อมาเป็นเส้นที่ยาว สามสิบ เซน เป็นเส้นที่สาม ต่อมาเป็นเส้นที่ยาว สิบแปด เซนนะคะ สอดเข้าช่อง วันนี้เราจะมาทำเป็นสีทองนะคะ ดึงขึ้นให้ยาวไว้ค่ะ แล้วตามด้วยเส้นที่ยาว สิบแปด เซนนะคะ คล้องเข้าตรงกลาง เราจะทำเส้นที่ยาว สิบแปด เซนไปเรื่อยๆให้หมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ เส้นต่อมาเป็นเสียบเข้าช่อง เสียบด้านหลังด้วยนะคะ อย่าลืมเสียบด้านหลัง ถ้าเราไม่เสียบด้านหลังจะหลุดนะคะ ดึงขึ้น เส้นต่อมาคล้องเข้าตรงกลางค่ะ ดึงขึ้นให้ยาวไว้ค่ะ เส้นต่อมาสอดเข้าตรงกลาง และสอดด้านหลัง เสร็จแล้วดึงขึ้น ต่อมาเป็นคล้องเข้าตรงกลางค่ะ สลับกันนะคะ และดึงขึ้น ต่อมาสอดเข้าช่องค่ะ ดึงขึ้นให้ยาวไว้ค่ะ ทำเส้นต่อไปคล้องเข้าตรงกลาง ดึงขึ้น เส้นต่อมาสอดเข้าช่องค่ะ และสอดด้านหลัง เส้นต่อมาดึงขึ้นค่ะ คล้องเข้าตรงกลาง เส้นสุดท้ายจะจบด้วยการเสียบเข้าช่องนะคะ ดึงให้ชิดค่ะ จะได้ชิดพอดีนะคะ ดึงให้กระชับและกดริบบิ้นให้อยู่ทรงนะคะ เสร็จแล้ว เราจะใช้ เทปใสแปะนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับเก็บนะคะ เส้นนี้เราก็เสียบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราตัดที่เหลือออกค่ะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จะได้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราพาดข้ามสองเส้นตรงนี้ค่ะ ข้ามไปทีละสองเส้น จะเหลือสองเส้นแบบนี้ เอาเส้นแรกสอดเข้าช่องนี้ค่ะ เส้นต่อมา สอดออกไปทะลุช่องที่สอง แบบนี้นะคะ เราดึงให้ชิด ดึงให้ชิดกัน เสร็จแล้วหงายขึ้นค่ะ สอดเก็บค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะใช้กาวทานะคะ เสร็จแล้วเราจะแปะด้วยโบ เป็นลายเรียบๆค่ะ กดไว้ให้กาวอยู่ทรง ให้กาวอยู่ตัวแป๊บนึงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ตกแต่งได้ตามใจเราเลยนะคะ เหรียญเราใส่ช่องนี้ได้นะคะ แล้วก็ใส่ที่หลังได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พับชะลอมเป็นขนาด เก้า มิลนะคะ เพื่อนๆทำตามดูได้นะคะ น่ารักค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ